แล้วเพิ่งมาเขี่ยได้หอยเต็มก้าเลย
<laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับวันนี้เรามาเที่ยวที่บางเสร่กัน หาดบางเสร่ครับคนเยอะมากเลย นะครับ ยิ่งตอนเย็นครับตอนเย็นน่าจะเยอะกว่านี้ นะครับ มีคันเบ็ดมาตีปลาตกปลามั้งครับ ไปหาดยาวไปนู่นนะครับ น้ำกำลังเริ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ ส่วนเราก็จะมาเคลียร์ หอย ครับหอยเสียบ ครับ เรียกหอยเสียบกัน เพิ่งจะมานั่งแป๊บเดียวครับ เคลียร์ตามหาดทรายครับมีทั่วเลยนะครับ มีทั่วเลย หอยเสียบ ของไข่ต้ม
กระป๋อง
ไข่ต้มก็ เขามีแต่หมาเห่าเครื่องบินอันนี้หมาเห่ากระป๋อง ครับยาวทางนู้นคงก็เขี่ยเหมือนกันครับเขี่ยเยอะนะ มาเที่ยวด้วย นะครับ นี่เขี่ยแค่ช่วงนี้มานี่เองแป๊บเดียวเองครับ โอ้คนมาถ่ายรูป ยิ่งแดดร่มๆครับคนเยอะมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวหน่อยจะเดินไปฝั่งนู้นดูนะครับ การเขี่ยของเรา นะครับค่อยเขี่ยอย่างนี้ครับ ตามทรายนี่ครับ มีหลากหลายสีนะครับ ค่อยเขี่ยเดินหน้าไปเรื่อยๆครับ คนเขี่ยกันเยอะครับช่วงนี้ นะครับมาเที่ยวทะเล นะครับ เขี่ย ยามว่างๆครับมาเที่ยวทะเลแล้วก็มีหอยด้วยนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆ ครับพอเราได้นะครับเยอะๆแล้วก็เราก็จะไปล้างทราย อยู่ที่นู่นครับชายน้ำนะครับ แล้วก็จะใส่กระป๋องแช่เพื่อที่ว่าจะให้เขาคายทรายดู หอยทั้งนั้นเลยนะครับหอยทรายทั้งนั้นเลย ใครที่ชื่นชอบครับที่มาเที่ยวทะเลเนาะอยากหาหอย นะครับนี่ครับวิธีหาก็ใช้มีช้อน นะครับมีช้อนกินข้าวเราก็ได้นะครับ หรือไม่ก็นี่ช้อนตักข้าวเราเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เก็บ มือนะครับ นี่ ครับช้อนตักแกงของเรา และตักข้าวของเราเดี๋ยวมันก็จะเก็บมือ ใช่อย่างนี้ครับ นี่ครับอยู่หอยทั้งนั้นเลยครับ หอยหลากหลายสี นะครับเขี่ยไปเรื่อยๆครับ มีทั่วนะครับมีตลอดนะครับมีตลอดตามหาดทรายทั่วเลยนะครับฝั่งนู้นคนหาเยอะนะครับ เอาล้างนี่เดี๋ยวจะไปเท มา ล้างครับ ล้างทรายออก เดี๋ยวจะเอาไปนู่น โอ้นี่กระพุน อันตรายครับ นะครับเขาจะเทใส่ กล่องไว้นะครับให้มันคายทรายครับ น้ำมาไล่แล้วครับ นี่ก็พุนครับ อันตราย นะครับห้ามหยิบจับเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราจับแล้วมือไม่ล้างไปสีตาเดี๋ยวตาบอดนะครับ อันตราย วิธีหาครับ แล้วก็ ห่างจาก นะครับ ลงไปก็ประมาณ2ข้อนิ้วมือหรือนิ้ว3นิ้วข้อนิ้วมือเรานะครับ อยู่กับทรายนะครับ พอน้ำขึ้นแล้วก็เอาไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าชายบนนู่นก็ไม่อยู่นะครับจะอยู่ชาย นี่แหละนะครับพอสูงมากก็ เวลาอากาศมันร้อนนะครับทรายมันร้อนนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้หอยมันตาย เขาจะอยู่อย่างเงี้ยครับชื้นๆ หลังจากที่เรา นั่งหาหอยชายทะเลกันมาครับ มุมพักผ่อน สบายๆง่ายๆครับ ฝั่งนู้นคนเยอะครับชายทะเลมันไม่มีร่มนะครับเราเลยขึ้นมาอีกฟากถนนอีกฟากหนึ่งเนาะ รถที่จอด เราก็จอด
อืม
เย็นครับตรงนี้เย็น
เออ
ดับแล้ว
เออ
นะครับหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมานะครับเราก็จะมาทำกับข้าวกิน นี่ส้มตำ ทะเล ปลานิลทอดกระเทียม ไข่ต้มของโปรด ผัดมาม่านะครับชายทะเลนี่ครับง่ายๆครับ ต่างพักผ่อนไปด้วย นะครับ พักผ่อนง่ายๆนะครับ ไม่ต้องหรูครับ ขอแค่มีความสุขก็พอ ไข่ต้ม
เออ
ชายนอน พักผ่อนครับ นี่ใต้ร่มมะขามเทศของเรานะครับ ร่มรื่นดีครับ
อืม
เย็นสบาย
มันก็กรอบ
ใครที่ชื่นชอบแนวแบบ แคมปิ้งนะครับสบายๆมาครับ สนุกหาหอย แล้วก็บ่ายๆเย็นๆแล้วก็เล่นน้ำแล้วก็กลับบ้านนะครับ มา ก็ให้เจ้าที่เจ้าทาง กินด้วยครับมาเจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาเยี่ยมมาหา กินข้าวกับลูกกับหลาน ลูกหลานมันหมานเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ นะครับ ป่าด้านหลัง ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรือง และความสุขในครอบครัว
เออ
เรียบร้อยครับแล้วก็ได้เวลา นี่ครับ มาครับลุยโลด แคมปิ้ง นี่ครับ ข้างทะเลนี่แหละนะครับฝั่งทะเลมันไม่มีร่มครับเราเลยมาอีกฟากหนึ่งเนาะ สบายๆครับ ฝั่งนู้นคนเยอะนะครับฝั่งนู้นคนเยอะ ยิ่งเย็นยิ่งเยอะเขาบอก ส่วนเราอยู่ตรงนี้ครับ มา ข้าวด้วยกันครับ แต่ตอนนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วนะครับเราจะมาทำน้ำ ดองหอยเสียบนะครับนี่ครับ น้ำที่เราจะไปดองหอย มีน้ำนะครับมีน้ำแล้วก็น้ำปลาชูรสน้ำตาลหน่อยนะครับเครื่องปรุงรสดีนิดนึง นะครับ นี่ครับ หอยนะครับ พร้อมที่จะดองนะครับ เพราะเราทำการแช่นะครับ แช่ น้ำ เพื่อที่ว่าให้ทรายในตัวเขาออกนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่น้ำสะอาด นะครับ แช่ไว้ เดี๋ยวมา ทำรอน้ำดองเสร็จเราก็จะดอง นะครับ 2 วันได้กินครับแน่นอน ดูครับสลอนเลย ตัวครับ ตัวใหญ่ใหญ่ นี่ครับ เยอะมากนะครับ นี่ครับน้ำตาล เอาตามที่เราชอบเลยนะครับ รสชาติตามที่เราชอบ นะครับ น้ำตาลปรุงรสด้วยน้ำตาลด้วย ชูรสด้วย นะครับ ผมบายเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ที่เราจะดองนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เย็นแล้วนะครับ ไว้น้ำเย็นแล้วค่อยดอง ส่วนหอยเราใส่กระปุกนะครับ ใส่กระปุกนี่ ใส่กระปุกใส่ถังอะไรก็ได้ครับ ทำการเทน้ำดองที่เราเตรียมไว้ครับ ลงไปครับ นี่ นี่ นี่ให้ท่วมหอยครับ ทำเผื่อไว้ครับ ถ้ามันไม่พอแล้วก็ น้ำดองเรามันไม่ถึง วิธีเมื่อไหร่เราจะได้กินได้สังเกต เมื่อเวลา หอยมันอ้าปากครับ หอยมันอ้าปากเดี๋ยวเราค่อย เอามาทำกินกัน นะครับ ง่ายๆนี่แหละครับ ที่ไปเขี่ยกันมาวันนี้นะครับ โอ้ หลากหลายสี นี่ครับน้ำดอง2 กระปุกนะครับแล้วก็เวลามันหอยมันอ้าเดี๋ยวเราค่อย เอาออกมากินกันนะครับ2 วันครับ น่าจะ2 วัน โอเคครับผม เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับผม